นิยายเสียงเรื่องคุณตัวร้ายยังอยากจะหย่าอยู่ไหมครับ ตอนที่ สี่สิบห้า คุณหมอเจียงเข้ามาถึงห้องพักผู้ป่วยที่เคยเป็นของจางเจ๋อหมิงมาก่อนแต่ว่าตอนนี้คนที่นอนบนเตียงกลับเป็นจิงฝาน โดยมีจางเจ๋อหมิงนั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียง ตำแหน่งสามีภรรยาสลับกันดื้อๆ แต่ไม่จำเป็นต้องเดาว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็สามารถรู้ได้ นายบอกเขากระทันหันใช่ไหม คุณหมอเจียงหันหน้ายับยับไปหาเพื่อนสนิทที่คบกันมาตั้งแต่สมัยมัธยม และคิดจะเลิกคบมาตั้งแต่มัธยมเหมือนกัน แต่โชคดีที่ยึดกันมาได้นานขนาดนี้ ตอนนี้จึงนับว่าเป็นเพื่อนกันอยู่ และตัวของเจียงเฮ่อเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงของเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ จางเจ๋อหมิงผงกหัวพร้อมสีหน้ารู้สึกผิด ไม่มีอะไรจะแก้ต่างแก้ตัว เรื่องนี้เขายอมรับความผิดตัวเองจริงๆ ความเป็นหมอตีตื้นขึ้นมาจุกอยู่ที่คอหอยของเจียงเฮ่อ เสียสติไปแล้วหรือไง เขาช็อกขึ้นมาจะทำยังไง นายนี่มัน ทั้งที่หน้าตาเย็นชาตั้งขนาดนี้แท้ๆ แต่ใจกลับร้อน ความย้อนแย้งในตัวเองน่ะเพลาๆลงหน่อย แทนที่จะลงมือปุบปับนายควรจะค่อยๆอธิบายให้เขาฟังสิ จางเจ๋อหมิงเอ่ยอย่างจนใจ เฮ้ย ฉันแค่อยากเลิกแสดงเร็วๆ ตัวฉันเองก็รู้สึกผิดนะ ที่ต้องแสดงละครตบตาเขาเน่ะ เจียงเฮ่อเข้าใจเพื่อนอยู่บ้าง แต่ถึงอย่างนั้นการกระทำบุ่มบ่ามก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี ยังไงก็เถอะ มีภรรยาดีต่อไปก็อย่าทำให้เขาเป็นทุกข์ใจอีก ระวังจะหลุดมือเพราะการกระทำของตัวเอง จางเจ๋อหมิงชักสีหน้า อยู่ดีไม่ว่าดีโดนเพื่อนตำหนิเป็นวักเป็นเวร ทั้งยังมาปากสุนัขแช่งชักกันอีก คนที่เหม็นเบื่อชาวบ้านเป็นปกติอยู่แล้วจึงอดจะเยาะเย้ยกลับไม่ได้ อิจฉาละสิ รีบหน่อยแล้วกันนะ แก่กว่านี้ก็หายากแล้ว อีกอย่างคนดีๆแบบภรรยาฉันน่ะใช่ว่าจะหาง่าย เจียงเฮ่อแค่นหัวเราะกลับอย่างเหลือจะเชื่อ ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะนะ ทำตัวแบบนี้บ่อยเข้าระวังจะมาอยู่เป็นโสดกับฉัน จางเจ๋อหมิงขบฟันจนสันกรามนูนเด่น คำพูดเพื่อนจี้ใจดำเขาเข้าให้อย่างจังจนแทบจะกระอักเลือดออกมา เพราะตัวเองดันมีสัญญาอยากค้ำคออยู่ ที่ว่าอาจจะกลับไปเป็นโสดใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ หุบปากสุนัขของนายไปซะ รีบดูอาการให้เขาสักที ฮะ คุณหมอเจียงแค่นเสียงเหลืออดเหลือทนใส่เพื่อน เพราะคนที่ดึงเชงเวลาก็เป็นเจ้าตัวเอง แล้วยังจะมีหน้ามาว่าคนอื่นอีก เอาแต่ใจเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ ตอนนี้จิงเสี่ยวฟานเป็นยังไงบ้าง แม้จะรู้สึกเข็ดฟันกับคำเรียกสุดแสนจะเอ็นดูที่ได้ยิน แต่เจียงเฮ่อก็มีจรรยาบรรณพอจะไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงาน ถึงจะไม่สามารถเก็บสีหน้าเหม็นเบื่อความรักชาวบ้านเอาไว้ได้ก็ตาม ภาวะความเครียดสะสมเนี่ย พอผ่อนคลายแล้วก็จะมีอาการแบบนี้ แล้วก็ดูเหมือนจะคิดมากจนนอนไม่เพียงพอ ร่างกายเขาเหนื่อยล้ามากโดยเฉพาะสมองกับจิตใจ แต่ไม่ได้มีอาการร้ายแรงอะไรนะ ตอนนี้คุณชายจิงกำลังหลับอยู่ เดี๋ยวฉันจะเข้าน้ำเกลือให้ด้วย จางเจ๋อหมิงผงกหัวรับปล่อยให้เพื่อนทำหน้าที่แล้วคอยมองอยู่ห่างๆ จิงฝานมีอาการอย่างนี้หากนับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้ว เห็นทีต่อไปจะปล่อยให้ภรรยาเครียดมากไม่ได้ พอคุณหมอหนุ่มดูแลคนไข้คนใหม่เสร็จก็หันมาหาเพื่อนตักเตือนอีกละลอก ถ้าเขาตื่นแล้วก็ให้ค่อยๆคุยกันนะ อธิบายช้าๆ อย่ายัดเยียดข้อมูลฝ่ายเดียว ดูจากภาพรวมมาจนถึงวันนี้นายมีภรรยาดี ฉลาด รู้จักแยกแยะ เข้มแข็งมากด้วย ฉันคิดว่าเขาจะเข้าใจนาย ไหล่ของจางเจ๋อหมิงยกขึ้นเล็กน้อยคางก็เชิดขนานพื้นขณะที่เจียงเฮ่อเอ่ยชมคนบ้านตัวเอง ฉันรู้อยู่แล้ว ภรรยาฉันปกติเขาก็นิสัยดีแบบนี้ คุณหมอเจียงเบ้ปาก ส่ายหัวไปมาด้วยความเอือมระอา รู้สึกว่าถ้าอยู่นานกว่านี้อาจจะทนความรักที่กำลังฟุ้งอยู่ในห้องนี้ไม่ไหวจนสำลักตาย เฮ้ยจะอะไรก็ช่างเถอะ คุณหมอเจียงพอให้พยาบาลไปหยิบน้ำเกลือมาแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเอง ฝีมือคุณหมอหนุ่มคล่องแคล่วใช้เวลาไม่นานทุกอย่างก็เรียบร้อย หมดหน้าที่ฉันแล้ว ขอตัวนะ จางเจ๋อหมิงนั่งลงข้างเตียงคนไข้งึมงำแผ่วเบา จิงเซียวฟาน จางเจ๋อหมิงไม่แม้แต่จะมองส่งเพื่อน และแม้ตอนนี้จะมีเรื่องที่ต้องจัดการเป็นภูเขา เขาก็โยนงานพวกนั้นใส่หัวอี้เซวียนแล้วไล่ให้ไปจัดการแทน ตอนนี้ที่เขาสนใจมีเพียงภรรยาที่อยู่บนเตียงเท่านั้น ในหัวหวาดหวั่นว่าหากจิงฝานตื่นขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่ว่าจะโดนตำหนิหรือด่าทอเขาย่อมยอมรับทั้งสิ้น แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือการที่จิงฝานโกรธจนตัดสินใจหันหลังให้เขา จางเจ๋อหมิงคงรับไม่ไหว ดังนั้นแล้วก่อนที่จิงฝานจะตื่นขึ้นมาเขาจำเป็นต้องคิดหาวิธีอธิบายให้ได้มากที่สุด อย่างน้อยก็เพื่อรั้งจิงฝานไว้ เพราะสำหรับเขาชีวิตนี้ขาดจิงฝานไม่ได้แล้ว ในระหว่างที่รอจิงฝานตื่นไปด้วย ไล่อ่านสถานการณ์ปัจจุบันของตัวเองในสมาร์ทโฟนไปด้วยจนคอเริ่มแห้ง จางเจ๋อหมิงก็หาน้ำดื่ม แก้วน้ำจรดริมฝีปาก มวลน้ำอุ่นค่อยๆไหลลงคอ ใครจะไปคิดว่าระหว่างนั้นจิงฝานจะตื่นขึ้นมาแล้ว คนบนเตียงลืมตาตื่น สิ่งแรกที่ทำไม่ใช่การทบทวนสถานการณ์ แต่เป็นการพูดสิ่งหนึ่งออกมาในทันที ราวกับว่าระหว่างหลับไปเอาแต่คิดเรื่องนี้ จางเจ๋อหมิง เอกสารหย่าอยู่ไหนครับ <coughs> น้ำที่เพิ่งดื่มลงคอไปเกือบจะถูกพ่นออกมาจากปากทั้งหมด โชคดีที่กลืนลงท้องไปแล้ว จริง <coughs> จิงเสี่ยวฟาน นายฟื้นแล้วเหรอ จิงฝานปลายสายตาไปหาสามี สายตานั้นเย็นเฉียบขั้นทำคนมองเสียวสันหลัง ทว่าประโยคที่ออกจากปากของเขาสำหรับจางเจ๋อหมิงแล้วน่ากลัวกว่าสิ่งใด <sighs> เอกสารหย่าอยู่ไหนครับ ไปเอามา จางเจ๋อหมิงลุกยืนในทันทีก่อนจะโน้มตัวลงไปค่อมร่างคนที่นอนอยู่บนเตียงคนไข้ จะเอามาทำไม ก่อนจะสนใจเรื่องนั้น ช่วยฟังที่ฉันอธิบายก่อนได้ไหม จิงฝานสบตาคนที่อยู่เหนือร่าง จางเจ๋อหมิงสีหน้าเคร่งเครียดอย่างที่สังเกตได้ชัดเจน คันว่าเป็นสีหน้าที่จิงฝานไม่เคยได้เห็นมาก่อน แต่ว่านั่นไม่ได้ทำให้เขาใจอ่อน ความผิดที่อีกฝ่ายก่อไว้ยังอยู่ ไหนเลยที่จิงฝานจะใจอ่อนง่ายๆ คนนิสัยเสียอย่างคุณ ผมไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น กล้าที่จะหลอกผมด้วยเรื่องร้ายแรงแบบนั้น คิดจะลองใจผมเหรอครับ หรือคิดจะใช้ผม คุณทำแบบนั้นลงไปเพราะอะไรกันแน่ คุณต้องการอะไร น้ำตาที่ผมร้องไห้ออกมาเพราะเป็นห่วงคุณ ความเสียใจที่ผมได้รับ ทุกอย่างเกิดจากการหลอกลวง แกล้งแสดงของคุณ ทำไมผมต้องมาโดนอะไรแบบนี้ด้วย <laughs> แต่ช่างเถอะ จะทำแบบนั้นกับผมเพราะอะไรก็ช่าง ผมไม่อยากรู้แล้ว ไม่อยากกันเลยครับ ผมไม่อยากอยู่กับคนแบบคุณแล้ว จางเจ๋อหมิงถึงกับเคว้งไปชั่วครู่ ฟังที่จิงฝานพูดแล้วก็รู้ได้เลยว่าทั้งโกรธทั้งน้อยเนื้อต่ำใจ กระแสเสียงของจิงฝานไม่ได้กระแทกกระทั้นเลย ราบเรียบขั้นเย็นเฉียบและคมกริบ แต่เพราะยิ่งเป็นแบบนั้นยิ่งน่าหวาดหวั่น ประหนึ่งบอกว่าจะไปก็สามารถไปได้เดี๋ยวนี้เลย มือของจางเจ๋อหมิงสั่นละลิก ยากจะควบคุม ปกติแล้วถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิงฝาน ร่างกายก็มักจะควบคุมไม่ได้อย่างนี้ แต่ครั้งนี้รุนแรงกว่าครั้งไหนๆ จางเจ๋อหมิงหวาดหวั่นอย่างถึงที่สุด ระหว่างที่อีกฝ่ายหลับอยู่ก็คงคิดถึงเรื่องนี้อยู่ตลอดแน่ๆ และทั้งหมดนั่นก็เป็นเพราะเขาเอง สารเลวที่กล้าใช้เรื่องคอขาดบาดตายมาหลอกลวงตบตาอีกฝ่าย ยามนี้จิงฝานจะดุด่าตบตีเขาเท่าไหร่จางเจ๋อหมิงย่อมยินยอมพร้อมรับกรรม แต่เรื่องหย่าเขารับไม่ไหวจริงๆ เขายอมไม่ได้ ตอนนี้จางเจ๋อหมิงรู้สึกคล้ายหัวใจลอยขึ้นไปแขวนค้างอยู่กลางอากาศ กลัวว่าถ้าพูดอะไรผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว ภรรยาจะตัดขาดกับเขาอย่างแน่นอน นี่คุณได้ยินที่ผมพูดไหมครับ ไปเอาเอกสารหย่ามา ผมจะจบสัญญาของเราวันนี้เลย ไม่มีทางให้เป็นอย่างนั้นหรอก จางเจ๋อหมิงยังอยู่ท่าเดิมค่อมร่างภรรยาไว้บนเตียงคนไข้ ตอนนี้สายตาจิงฝานเต็มไปด้วยแรงอารมณ์โกรธเคือง จางเจ๋อหมิงจำเป็นต้องเกลี้ยกล่อมให้ได้ เขาวาดมือข้างหนึ่งไปคว้ารีโมทเตียงคนไข้ เตียงนี้เป็นแบบไฟฟ้าปรับนั่งนอนได้ พอได้รีโมทมาแล้วเขาก็กด ที่นอนขยับเดี๋ยวนั้น ร่างคนบนเตียงค่อยๆเคลื่อนตามการปรับของรูปเตียง จิงฝานผวาตกใจด้วยที่ว่าไม่ทันได้ตั้งตัว จำต้องวาดมือทั้งสองข้างขึ้นมาคว้าร่างของจางเจ๋อหมิงไว้ ไม่ได้ห่วงว่าสายน้ำเกลือจะหลุดสักนิด กลัวก็แต่ว่าจะตกเตียง ทำอะไรของคุณเนี่ย คงจะเพราะการปรับเตียงทำให้ตอนนี้ร่างของจิงฝานแทบชิดอยู่กับจางเจ๋อหมิงแล้ว
ช่วยฟังฉันอธิบายหน่อยเถอะนะ เรื่องเอกสารนั่นน่ะเอาไว้ทีหลัง
จิงฝานขบฟันผลักแขนออกจากรอบคอของจางเจ๋อหมิงทันที ผมไม่อยากฟังครับ อันที่จริงตอนนี้จิงฝานรู้ตัวเองเป็นอย่างดี ว่ากำลังทำตัวงี่เง่าไม่ยอมฟังสิ่งที่จางเจ๋อหมิงจะอธิบาย แต่ทว่าตนเพิ่งจะโดนหลอกไปนะ หลอกเรื่องที่ร้ายแรงมากเสียด้วย จิงฝานแบกรับความเครียดและความเสียใจมาตั้งสามวัน แต่ละวันหัวใจทำงานหนักแค่ไหน แต่ละวันหัวใจเป็นห่วงจางเจ๋อหมิงไปตั้งเท่าไหร่ จิตใจจิงฝานตลอดสามวันที่ผ่านมาอ่อนล้าทดท้อ แต่จู่ๆเรื่องเครียดมากมายที่จิงฝานแบกรับเอาไว้ กลับเป็นแค่เรื่องโกหกหลอกลวง การที่เขาจะโกรธและโมโหจางเจ๋อหมิงมันเป็นเรื่องที่สมควรแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ว่าจางเจ๋อหมิงจะทำไปเพราะมีเหตุผลหรือไม่ เรื่องนี้มองอย่างไรจิงฝานก็สามารถเลือกจะงอแงงี่เง่ากับอีกฝ่ายได้อยู่แล้ว จางเจ๋อหมิงผิดเต็มประตู ว่าแต่ว่าทำไมคนคนนี้ถึงได้ยักแย่ยักยันนักล่ะ ก่อนหน้านี้ก็เกริ่นเรื่องหย่าขึ้นมาเองไม่ใช่เหรอ พอมาคราวนี้จิงฝานเอ่ยปากเองบ้าง แล้วทำไมยังไม่รีบจัดการอีกแล้ว ถอยออกไปเลยนะครับ จิงฝานดันอกสามีนิสัยเสียให้ออกไปห่างๆทว่าอีกฝ่ายกลับไม่ทำตาม ทั้งยังนั่งลงที่ด้านข้างเตียง และทอดวางสายตามองเขาไม่ละ แววตาละห้อยอ้อนวอนขอร้อง ที่คล้ายกำลังสะกดจิตจิงฝานอยู่ ให้ตายสิ คนคนนี้รู้ตัวว่าทำยังไงถึงจะทำให้คนอื่นเข้าใจอ่อนได้สินะ หน้าไม่อาย ไร้จิตสำนึก หางสุนัขแซ่จาง ไอคนนิสัยเสีย จางเจ๋อหมิงกำลังมองริมฝีปากสีแดงระเรื่อคว่ำงุ้มอย่างนึกเอ็นดู แค่เห็นสีหน้าก็รู้แล้วว่าจิงฝานกำลังด่าเขาอยู่ในใจไม่มากก็น้อย นี่คงเป็นครั้งแรกที่จิงฝานมีท่าทีต่อต้านเขาขนาดนี้ แม้จะรู้สึกผิดจับใจแต่ท่าทางในตอนนี้ที่ได้เห็น มันน่ารักเสียจนเขาอยากกอบโกยอีกฝ่ายจนกว่าจะหายใจไม่ทัน แต่ว่าตอนนี้จำเป็นจะต้องยับยั้งชั่งใจเสียก่อน
นายลืมคำพูดที่ตัวเองเคยพูดเอาไว้แล้วงั้นเหรอ
จิงฝานตวัดสายตามาจดจ้องคนพูดเขม็ง คำพูดอะไรครับ จางเจ๋อหมิงพันระบายยิ้มบาง
นายบอกไว้ว่า เรื่องหย่าให้ขึ้นอยู่กับฉัน ถ้าฉันอยากให้นายหย่านายก็จะหย่า ถ้าฉันอยากให้นายอยู่ นายก็จะอยู่
ฮะ เออ นั่นมัน พอทบทวนแล้วก็เหมือนว่าจะเคยพูดประโยคนี้ออกไปจริงๆ เต็มปากเต็มคำเสียด้วย ตอนนั้นกับตอนนี้มันต่างกันนะครับ
แต่นายก็พูดออกมาแล้ว นายบอกว่าเรื่องนั้นให้ขึ้นอยู่กับฉัน นายจะคืนคำงั้นเหรอ นายเป็นคนไม่รักษาคำพูดขนาดนั้นเลย
เอ่อ เดี๋ยวสิครับ จางเจ๋อหมิงไม่รอให้จิงฝานพูดต่อ พออีกฝ่ายจะเอ่ยปากเขาก็วาดนิ้วชี้ขึ้นมาปิดปากจิงฝานไว้ จิงฝานมองการกระทำของสามีนิสัยไม่ดีอย่างเหลือจะเชื่อ พอจัดการปิดปากจิงฝานได้แล้ว จางเจ๋อหมิงก็ยื่นมือไปหยิบสมาร์ทโฟนของจิงฝานมาถือไว้ ก่อนจะกดนั่นกดนี่อยู่สักพัก จิงฝานมองการกระทำนั้นของสามีอย่างไม่เข้าใจ จู่ๆเอาสมาร์ทโฟนคนอื่นมาเล่นทำไมล่ะเนี่ย พอจัดการอะไรเสร็จจางเจ๋อหมิงก็วางสมาร์ทโฟนของจิงฝานไว้ที่เดิมแล้วหยิบของตัวเองออกมา กดอยู่สองสามทีก็ยกขึ้นจ่อหู ปลายสายรับในไม่กี่อึดใจเสียงที่ได้ยินคือเสียงของอี้เซวียน
ฮัลโหลครับท่านประธาน
จางเจ๋อหมิงไม่ได้ทักทายตอบเขาพูดสิ่งที่ต้องการออกมาในทันที
เอกสารหย่าของฉันตอนนี้อยู่ที่นายหรือเปล่า
อี้เซวียนเงียบไปครู่หนึ่งแล้วจึงตอบ
ผมเก็บเอาไว้ในแฟ้มของตัวเองตลอดครับ พวกหลักฐานที่เกี่ยวข้องก็ด้วย
อี้เซวียนตอบตามตรงเพราะเอกสารเหล่านั้นอยู่ในแฟ้มที่เขาพกติดตัวตลอดจริงๆ
ทำลายมันทิ้งซะ จะเผาหรือจะเอาเข้าเครื่องทำลายก็ได้ คลิปเสียงที่อัดไว้ก็ด้วยนะ ทำลายทิ้งให้หมดอย่าให้เหลือสำรอง รับทราบครับ
อี้เซวียนตอบรับคำสั่งอย่างแข็งขันยินดีทำเรื่องนี้ให้อย่างยิ่ง อันที่จริงแล้วช่วงแรกๆอี้เซวียนก็ไม่ได้พกมันติดตัวหรอกเก็บไว้ในตู้เซฟที่ห้องทำงานของจางเจ๋อหมิงอย่างดีแต่ว่าช่วงหลังมานี้เขาเลือกจะพกมันติดตัวเพราะมีลางสังหรณ์ว่าวันดีคืนดีเจ้านายจะแจ้งให้จัดการกับเอกสารฉบับนี้กระทันหันและเป็นอย่างที่คิดเจ้านายเผด็จการของเขาออกคำสั่งแล้วในวันนี้เขาคิดถูกที่เก็บมันไว้กับตัว จิงฝานนั่งอึ้งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยื่นมือไปหยิบสมาร์ทโฟนของตัวเองขึ้นมาตรวจดู นี่คุณ จางเจ๋อหมิงลบคลิปเสียงในวันที่ทำสัญญาออกจากเครื่องของเขาไปแล้วกระทั่งในคลังขยะก็ยังไม่มีคลิปนั้นไม่สามารถกู้คืนได้แล้ว จางเจ๋อหมิงกุมไหล่ภรรยารู้ดีว่าตัวเองน่าไม่อายทำเรื่องไม่ได้รับอนุญาตอย่างการลบหลักฐานเองกับมือ แต่ตอนนี้เขายอมเป็นคนหน้าไม่อายเพื่อรั้งภรรยาไว้ จะน่ารังเกียจเผด็จการอย่างไรก็ช่างเขาขอยอมเป็นสารเลวหางสุนัขหากนั่นจะสามารถรั้งจิงฝานเอาไว้ได้ ในตาสีเข้มจ้องลึกลงมายังดวงตาเหลือจะเชื่อของจิงฝานความหนักแน่นจริงจังถูกส่งผ่านมาพร้อมคำพูด
จริงเสี่ยวฝานฉันไม่อยาก
ให้ตายเขาก็ไม่มีทางหย่าภรรยาเขาดีขั้นนี้จะปล่อยให้หลุดมือไปได้อย่างไร ตอนนี้ในหัวใจก็มีแต่ภรรยาทั้งนั้น อีกทั้งถ้าโง่ปล่อยจิงฝานไปก็ยังมีพวกตัวดีทั้งหลายคอยจ้องจะฉกจิงฝานไปไว้กับตัวตั้งไม่รู้กี่คนต่อกี่คน ทั้งนักเขียนไม่เอาไหนนักแสดงฝาแฝดหน้าไม่อายเพื่อนสมัยเด็กเสียสติและคนอื่นๆที่พอจะนึกหน้าได้อีกเขาไม่มีทางทำเรื่องโง่เง่าอย่างการปล่อยจิงฝานไปหรอก จบประโยคสั้นๆนั้นจิงฝานพลันชะงักดวงตาค่อยๆเบิกกว้างออก ไม่อย่างนั้นเหรอแต่ก่อนหน้านี้ที่เกริ่นเรื่องหย่ามาไม่ใช่ว่าจะหย่าหรอกเหรอ สีหน้าจางเจ๋อหมิงเอาเรื่องมาก
อย่าหวังว่าจะได้หย่า
อะฮะ ถึงขั้นข่มขู่ว่าจะไม่ได้หย่าออกมาตรงๆอย่างนี้ด้วยสรุปแล้วจางเจ๋อหมิงไม่ได้คิดอยากจะรีบหย่าอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ เดี๋ยวก่อนนะครับ จางเจ๋อหมิงรอฟังที่ไหนกัน ว่านิ้วชี้ขึ้นมาปิดปากจิงฝานอีกหน
เรื่องหย่านายบอกว่าให้มันเป็นการตัดสินใจของฉันไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้น ฉันไม่ให้นายหย่า ไม่ให้นายไปไหน ถ้านายดื้อจะไปฉันจะจับนายขังเอาไว้ ให้นายอยู่กับฉันไปตลอดชีวิต
นั่นมันอาชญากรรมแล้วนะครับ จางเจ๋อหมิงหลุดขำ
ก็นายจะทิ้งฉันไปนี่
เรื่องนั้นก็คุณ ตอนนี้จิงฝานแทบจะลืมความโกรธไปแล้ว หัวใจค่อยๆกระหน่ำเต้นอย่างช้าๆ พอทบทวนจนเข้าใจแล้วหัวใจทั้งก้อนก็สั่นสะท้าน ความดีใจค่อยๆกลืนกินความโกรธเคืองไปจนหมดสิ้น อย่าบอกนะว่าที่อีกฝ่ายเกริ่นเรื่องหย่าขึ้นมาก่อนหน้านี้ จางเจ๋อหมิงไม่ได้อยากจะหย่าให้เร็วที่สุดแต่เป็น
จริงเซียวฟาน อย่าไปจากฉันเลยนะ ฉันคิดว่าฉันอยู่ไม่ได้แล้ว ถ้าไม่มีนาย
ใบหน้าที่เคยแข็งตึงเพราะความโกรธ ยามนี้สับสนสงสัยจนเริ่มยับย่นทว่าถึงอย่างนั้นแก้มจิงฝานก็เริ่มซับสีเลือดแล้ว เห็นได้ชัดว่าสถานการณ์นี้สูบฉีดเลือดในร่างกายให้คนป่วยได้ดีแค่ไหน จิงฝานควบคุมเสียงสั่นๆของตัวเองไม่ได้เลย เออ คุณ คุณพูดอย่างกับว่า อย่างกับว่าคุณ รักผม
แล้วไม่ได้หรือไง
กก็ไม่ใช่ว่า ว่าว่าไงนะครับ จางเจ๋อหมิงไม่ได้เอ่ยอะไรต่อ เพียงระบายยิ้มอ่อนโยนที่สุดเท่าที่จิงฝานเคยได้เห็นออกมา
จูบกันแล้ว จัดการกันแล้วจะมาหย่าอะไร นายคิดจะฟันแล้วทิ้งงั้นเหรอ นายจะนิสัยไม่ดีเกินไปแล้วนะ จำที่นายทำอยู่บนตักฉันไม่ได้หรือไง วันนั้นนายเป็นคนขยับมือ แล้วยังเรียกร้องอึ
จิงฝานสะดุ้งวาดมือทั้งสองข้างปิดปากจางเจ๋อหมิงเอาไว้ ก่อนที่สมองและหัวใจจะระเบิดออกมาพร้อมกัน จางเจ๋อหมิงไอคนนิสัยเสีย จะพูดอะไรก็ช้าๆหน่อยเถอะ ตอนนี้เขาตั้งรับไม่ทันแล้ว ประมวลผลไม่ทันแล้วด้วย จิงฝานฟังอะไรไม่รู้เรื่อง สมองของเขาอยู่ตรงคำถามตัวเอง และคำตอบของจางเจ๋อหมิงก่อนหน้านี้ ทที่คุณพูดนั่นมัน
จริงเซียวฟาน ฉันชอบนาย และฉันคิดว่าฉันรักนายมากด้วย เพราะงั้นไม่หย่ากันนะ สัญญาก็ไม่มีแล้ว อยู่กับฉันต่อไปเรื่อยๆเถอะนะ
จิงฝานอ้าปากค้าง มองจางเจ๋อหมิงอย่างไม่อยากจะเชื่อหู อย่ามาล้อเล่นนะครับ จางเจ๋อหมิงถอนหายใจอย่างจนปัญญา
เรื่องแบบนี้ล้อเล่นได้ที่ไหนกัน ฉันถึงขั้นเก็บนายไปฝันหนแล้วหนเล่าเชียวนะ
ให้ตายสิ ประโยคละครหลังข่าวน้ำเน่ายุงชุมนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
จริงเซียวฟาน ฉันพูดจริงทุกคำ เรื่องหย่าที่จริงฉันจะพูดมาสักพักแล้ว แต่ไม่มีโอกาสสักที ฉันอยากจะยกเลิกสัญญา และให้เราอยู่เป็นสามีภรรยากันจริงๆ โดยไม่มีกำหนดหย่า
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าจิงฝานคิดเองเออเองว่าจางเจ๋อหมิงจะทิ้งมาตลอดอย่างนั้นสินะ แท้จริงแล้วจางเจ๋อหมิงไม่ได้จะทิ้งเขา แต่อยากอยู่กับเขาต่อไปเรื่อยๆ จิงฝานทบทวนแล้วจมูกก็เริ่มแสบคัด ใบหน้าร้อนเผาไปหมด ดวงตาทั้งสองข้างก็เริ่มเปียกชื้นตตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ก่อนหน้านี้คุณยัง จิงฝานเอ่ยไปพลางสะกดกั้นอารมณ์ของตัวเองไปพลาง จางเจ๋อหมิงค่อยๆประคองหัวภรรยามาวางไว้ที่ลาดไหล่น้ำเสียงที่เอ่ยพูดอ่อนโยนถึงขีดสุด
เรื่องนั้นบอกไม่ได้ รู้ตัวอีกทีก็ไม่อยากให้นายหายไปจากชีวิตแล้ว แค่คิดว่านายจะไม่อยู่ในสายตาฉันก็ร้อนรน ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ต้องเห็นหน้านายได้ยินเสียงนายถึงจะสงบลงได้
จิงฝานเริ่มสะอื้น จริงเหรอครับ
อย่ากังขาในความรู้สึกฉันเลยนะ ฉันรักนายมากจริงๆ
ได้ยินคำว่ารักจิงฝานพลันหลังตรงแนว คนคนนี้กำลังใช้คำหวานตะล่อมจิงฝานอยู่ ซึ่งมันได้ผลอย่างไม่ต้องสงสัย สายตาที่จ้องลึกลงมานั้นก็ราวกับจะให้จิงฝานย้อนไปทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา ว่าแท้จริงแล้วความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไร หากนึกย้อนช่วงเวลาที่ผ่านมา จางเจ๋อหมิงยอมให้จิงฝานมากจริงๆ ท่าทีที่แปลกไป บางครั้งก็มักตั้งแง่ทะเลาะกับคนรอบข้างของจิงฝาน นั่นก็ไม่ใช่เพราะหึงหวงหรอกเหรอ
จริงเสี่ยวฝาน นายเองก็รู้สึกเหมือนกันใช่ไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าพูดเรื่องหย่าเลยนะ ฉันทำแบบนั้นไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ
จิงฝานสะอึกสะอื้นซุกหัวอยู่บนลาดไหล่ของจางเจ๋อหมิง เรื่องหย่าที่เขาเพิ่งพูดเปล่าๆไปนั่น ก็ล้วนเป็นเพราะอารมณ์ทั้งนั้น ไหนเลยจะอยากแยกกับจางเจ๋อหมิงจริงๆ ก่อนหน้านี้เขาถึงขั้นบอกกับตัวเองไว้แล้วว่า จะไม่ปิดบังความรักที่มีต่อจางเจ๋อหมิง จะมอบให้อีกฝ่ายเท่าที่จะให้ได้ ที่พูดว่าจะหย่าก็แค่อารมณ์ประชดประชัน อยากทำจริงๆเสียที่ไหนกันแล้ว จิงฝานใช้มือเปลี้ยๆทุบอกสามีหนสองหน ยังดันทุลังจะโกรธอยู่ทั้งที่ตอนนี้โอนอ่อนให้เขาทั้งตัวแล้ว คุณมันนิสัยไม่ดี
ฉันรู้
คุณหลอกผม
ฉันผิดไปแล้ว ขอโทษนะ
ทที่บอกว่ารักผม คุณ คุณ
ฉันพูดจริง ไม่เชื่อก็เงยหน้าขึ้นมาสิ
จิงฝานสูดน้ำมูกที่กำลังไหล ก่อนจะเงยหน้าไปหาสามี พอสบตากันแล้วจางเจ๋อหมิงก็ไม่ปล่อยเขาไว้
ฉันรักนายมากจริงๆ
พอพูดจบประโยคก็จูบปิดปากจิงฝานทันที จังหวะบทขยี้เร่งเร้าและหนักหน่วง ราวกับรอเวลาที่จะได้กอบโกยอย่างนี้มันนานแล้ว แม้คำว่ารักจะหวานมากแต่ท่าทางของอีกฝ่ายกลับร้อนแรง ความหวานและความร้อนแรงผสมปนเป ลมหายใจถูกอีกฝ่ายยึดครองไปแล้ว จิงฝานคล้ายกำลังโดนนวดอยู่ในอุ้งมือของจางเจ๋อหมิง ตัวอ่อนตัวเปลี้ยไปหมด ท้องน้อยก็เริ่มวูบโหวงปั่นป่วน แต่ปกติจางเจ๋อหมิงก็เป็นอย่างนี้ มีความต้องการที่จะครอบครองและก้าวร้าวอยู่ลึกๆ เพราะคนคนนี้เป็นคนเอาแต่ใจและเผด็จการ แม้สีหน้าจะไม่เปลี่ยนเลยก็ตาม ทว่าสำหรับจิงฝานนั่นคือความจริงใจของจางเจ๋อหมิง เพราะมันคือตัวตนที่แท้จริง นิสัยที่แท้จริงของอีกฝ่าย มึนตึงแข็งกระด้าง แต่กลับรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา ซึ่งมันกำลังเปิดเผยออกมาให้จิงฝานได้รับรู้ผ่านรสจูบ ฝ่ามือหนาบีบขย้ำอยู่ที่แอ่งเอวสวย แล้วค่อยๆเลื่อนไปถึงใต้เนินเนื้อนุ่มนิ่ม นวดนวดคลึงคลึงประหนึ่งกำลังออดอ้อนปลนเปลือ และแสดงออกถึงความรักความเสน่หาที่มีต่อจิงฝาน ถ้าไม่ติดว่าที่นี่คือห้องพักผู้ป่วยโรงพยาบาล จางเจ๋อหมิงไม่ปล่อยคนใต้ร่างไว้แน่ จางเจ๋อหมิงรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ เขาผลาดหน้าออกเล็กน้อย แววตาที่เคยเย็นชาเร่าร้อนและกดดันเปลี่ยนไปเป็นออดอ้อนตัดพ้ออยู่หลายส่วน
พูดออกมาสิ
จิงฝานชะงักไม่เข้าใจคำสั่งนี้เท่าไหร่ เพราะเมื่อครู่มัวแต่สนใจเส้นน้ำลายใสที่เชื่อมอยู่ระหว่างปากของคนสองคนในขณะที่จางเจ๋อหมิงผละออก ดูลามกชะมัด เอ่อ อะไรเหรอครับ
ฉันบอกรักนายตั้งหลายครั้ง แล้วนายล่ะ
จิงฝานเม้มปากแน่น ใบหน้าแดงสั้นไล่ลามไปถึงท้ายทอย
จิงเซียวฟานอย่าเอาเปรียบกันสิ พูดให้ฉันฟังหน่อย
จิงฝานสั่นสะท้าน เออ ผมคือผม
นายรักฉันหรือเปล่า
จางเจ๋อหมิงถามขณะวาดมือขึ้นมาบีบคางจิงฝานเบาๆ แล้วใช้นิ้วโป้งเกลี่ยริมฝีปากฉ่ำแฉะนั่น จิงฝานเขินจนมึนเบลอไปหมดแล้ว
เร็วเข้า พูดออกมาสิ
เออ รัก รักครับ
รักใคร
คนคนนี้นี่มันยังมีหน้ามาถามอีก ก็รักคุณนะสิให้ตายเถอะ เอ่ยจบจิงฝานก็กัดนิ้วโป้งที่กำลังซุกซนอยู่บนริมฝีปากเข้าให้แต่ว่าคนโดนกัดไม่เจ็บไม่พอ ยังขบขันออกมาอย่างพึงพอใจเสียด้วย ใบหน้าคมกริบที่มักบึ้งตึงเย็นชาอยู่ตลอดเวลา พอถึงคราวพึงพอใจอย่างถึงที่สุดรอยยิ้มกลับไม่ได้ดูซุกซนหล่อเท่ กลับกัน รอยยิ้มกว้างนั่นดูสุดแสนจะเจ้าเล่ห์ร้ายกาจราวกับตัวร้ายที่ได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว จิงฝานเห็นแล้วหัวใจกระตุกเต้นผิดจังหวะ เขาชอบรอยยิ้มนี้ของจางเจ๋อหมิงมาก ปฏิเสธความหลงไหลที่ได้จดจ้องมองมันไม่ได้เลย รสนิยมเขาแปลกชะมัด อะไรร้ายๆนี่ชอบเหลือเกิน จางเจ๋อหมิงดึงนิ้วโป้งออกแล้วจะหลดริมฝีปากลงไปแทน บทขยี้ให้เท่ากับที่อดทนรอฟังคำหวานจากปากของจิงฝาน ให้ตายสิ เกือบรอฟังไม่ไหวจนจับกลืนลงท้องไปก่อน แต่ก็คุ้มแล้วที่รอฟัง